สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะพามาดูบอนสีนะคะ ที่หลงเหลือจากหน้าแล้งนะคะ ช่วงมีนาเมษานะคะ ช่วงหน้าร้อน อากาศร้อนมากนะคะ บอนสีหลายๆตัวหลายๆต้นนะคะ มีการยุบตัว แล้วก็ทิ้งใบไปนะคะ เหลือแต่หัวเปล่านะคะ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงฝนนะคะ ช่วงฤดูฝน เป็นช่วงที่บอนสีชอบมากนะคะ ก็ได้แตกใบออกมาใหม่นะคะ แตกใบแทงหน่อออกมาใหม่บางตัวออกดอกก่อนใบอีกเลยนะคะ ก็จะมีหลากหลายตัวบางทีแบบว่ากระถางนึงเราก็ได้ปลูก รวมๆกันไว้นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าฝนนะคะ ก็มีข้อเสียนะคะ หลายๆครั้งนะคะ ที่ฝนตกแบบว่าติดต่อกันนะคะ บอนสีอาจมีใบที่เน่าได้นะคะ หรือว่าแมลงนะคะ กัดกินใบพวกบุ้งพวกหนอนอย่างนี้ก็สามารถทำให้ใบเสียได้นะคะ แต่ว่าดูรวมๆตรงนี้นะคะ เราปลูกรวมกันไว้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะดูแบบว่าสวยกลมกลืนกันหมดนะคะ อันนี้คือผลกระทบของการที่โดนแมลงกัดกินใบนะคะ อาจจะเป็นบุ้งหนอนนะคะ อันนี้แบบว่าแตกออกมาก็มีดอกพร้อมขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ ก็บอนสีนะคะ เป็นไม้ที่ชอบอากาศร้อนชื้นนะคะ แล้วก็ยิ่งฤดูฝนนะคะ เขาจะแตกใบออกหน่อมาแบบว่าอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปใส่อะไรเขาก็แตกออกมาได้ค่ะ ก็มีต้นไม้หลากหลายนะคะ ที่โดนฝนนะคะอ่าอย่างเช่นฝักมรกตดำนะคะ อันนี้อยู่รวมๆกันก็อาจจะมีแบบว่าหัวเน่าบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าตากฝน มากๆนะคะ เพราะว่าฝักมรกตนะคะ จะมีหัวที่กักเก็บน้ำอยู่แล้ว ถ้าโดนน้ำมากนะ ก็อาจจะทำให้แบบว่าเออหัวของเขานะคะเน่าได้นะคะ ก็ต้องรีบดูแล้วก็เช็คดูนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพวกไม้ใบ อ่าพวกพลูด่างนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ที่เราหลบอ่าเข้าร่มเอาไว้ตั้งแต่หน้าร้อนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนทำให้ต้นไม้หลากหลายตัวนะคะ ใบไหม้นะคะ ใบไหม้แล้วก็เสียหายกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้เก่าๆนะคะ ที่เราหลบแดดหลบอากาศร้อนเข้ามาอยู่ในร่มใต้ต้นไม้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พาทุกคนมาดูต้นไม้ไม้ใบหรือว่าบอนสีกันเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่เราหลบมาตอนนี้นะคะ ก็เริ่มมีอาการเน่าเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ